ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ kbank บริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจเป็นธนาคารสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้หุ้น kbank นะครับก็ได้ขึ้นเครื่องหมาย XD ตามเพื่อนๆของเขาไปแล้วนะครับ โดยเมื่อวานเนี่ยผมได้พูดถึงเพื่อนของเขาอย่าง SCB และ KTB นะครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยตอนเปิดมาเขา dilute ต่ำกว่าปันผลที่จ่ายอีกนะครับ แต่ว่าพอปิดตลาดเนี่ยก็มีแรงสู้ดีขึ้นมา วันนี้ kbank มาในทิศทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยตัว kbank นะครับเขาก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ปันผลอยู่ที่ 8 บาทถ้วนนะครับ แต่ว่าวันนี้ในตอนเช้าเนี่ยเขาเปิดที่ 147 บาท 50 สตางค์นะครับ นับเป็นการ dilute จากราคาปิดเมื่อวานเนี่ย 7 บาทนะครับ ก็ยังถือว่า dilute น้อยกว่าปันผลที่จ่ายให้นะครับ ก่อนที่ตอนปิดตลาดเนี่ยจะดีดขึ้นมาปิดที่ 151 บาทนะครับ ถือว่า dilute น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัว kbank ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าค่า PE ของ kbank นั้นค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7 เท่าเพียงเท่านั้นเอง บวกกับอัตราปันผลที่เขาจ่ายต่อปีเนี่ยว่ายิวเนี่ยครับอยู่ที่ 7%กว่าเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตัว kbank เนี่ยเขายังมีกำหนดที่จะจ่ายปันผลเพิ่มนะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 15 พฤษภาคมเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับ อีก 2 บาท 50 สตางค์นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้เงินปันผลในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องซื้อและถือหุ้นไปจนถึงวันที่ 15 นั่นเองนะครับ อาจจะไปซื้อวันที่ 14 ก่อนก็ได้ แต่ว่ายังไงก็ตามวันที่ 15 พฤษภาเนี่ยจะต้องมีหุ้น kbank อยู่นะครับสะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยแบกปู่เซ็ตอยู่จริงๆนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งมากๆเลย แม้จะขึ้นเครื่องหมาย XD กันหลายตัว แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ดัชนีปู่เซ็ตนั้นลงไปมากมายสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ประกาศงบการเงินของกลุ่มธนาคารนะครับในไตรมาส 1 ของปี 2568 ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ประกาศงบการเงินก่อนชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ แล้วก็พอกลุ่มธนาคารประกาศปุ๊บเนี่ยก็จะมีกลุ่มอื่นๆ ไล่ๆตามกันมานั่นเองนะครับ ต้องคอยติดตามดูนะครับว่าแต่ละธนาคารเนี่ยผลประกอบการจะเติบโตมากน้อยสักแค่ไหนนั่นเองครับ มาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ในส่วนของ kbank เนี่ย time frame มันเราจะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าลักษณะเนี่ยที่ทำอยู่จะเป็น price pattern ที่เรียกว่า ascending triangle นั่นเองนะครับ คือเป็นสามเหลี่ยมที่มีการยก low ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ด้านบนเนี่ยมีแนวต้านชัดเจนที่ 165 บาทถ้วนนะครับ ก็ต้องคอยดูนะครับว่าถ้าเกิดสามารถเบรกตรง 165 บาทไปได้เนี่ยจะเป็นขาขึ้นที่สวยงามมากๆในระยะยาวเลยนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยก็อยู่ที่trend line ด้านล่างนะครับที่รองรับอยู่ที่ 140 บาทถ้วนแถวๆนั้นนะครับ โอเคครับทุกคน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะได้พักผ่อนกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า week นี้เนี่ยก็ไม่ได้สวิงรุนแรงอะไรนะครับสำหรับปู่เซตเป็นการผ่อนคลายจากช่วง week ก่อนหน้านี้นั่นเองที่โอ้โห แทบจะเป็นไบโพล่ากันไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับ ก่อนที่มรสุมลูกใหม่จะมาหรือเปล่า ไม่รู้นั่นเองนะครับผม ลุย